โอเคมาทุกคนเดี๋ยวนี้ผมก็จะมา เล่นกิจกรรม Lucky Whale ครับผมนะ Lucky Whale ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับผมนะไปเลยฮะ 80% มาครับผมก็ต้องจัดชุดโป้งเหน่งอยู่แล้วใช่ไหมโป้งเหน่งเป็นชุดใหม่อะเอาต้องจัดเลยฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคือแบบกิจกรรมแบบนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะผมบอกเลยเป็นผมก็ เอาใช่มันลดราคา ปึ๊บเอา 80% อีกแล้วชุดไหนที่เราไม่มีนะครับชุดไหนที่เราไม่มีเราก็ต้องจัดไปฮะ เห็นป่ะมันต้องประมาณนี้แหละไหนไม่มีเราก็ต้องจัดไปให้หมด โอ้โห 75% เอาอะไรดีอะทุกคน เฮ้ยเราเอาอะไรดี อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือหนังสือ Rampage ใช่ปะส่วนนี้คืออะไรอ่ะโทเค็นปืนอีโวลูกซองคืออะไรอ่ะอีโวลูกซองคืออะไรอ่ะ แพ็คโทเค็นอีโวลูกซองลูกซองอะไร อันนี้อะไรเนี่ยหูปีกก็ใหญ่เกินอันนี้ไหมอันนี้น่าจะยังไม่มีเพราะดูจาก คือกางเกงมันเป็นกระโปรงผู้หญิงเอ้ยกระโปรงผู้ชายปั๊บ 60% 60% กดกับอะไรดีกดกับพวกนี้ไหมพวกของ เฮ้ยเท่นะอันนี้เท่นะ อ๋อไม่มีสลับ refresh ด้วย refresh ฟรี2ครั้งอ่ะ refresh ไปก่อนปึ๊บ โอ้ refresh มา รองเท้านี้เรามีหรือยังเนี่ย น่าจะยังไม่มีนะเพราะว่ามันไม่บอกไงโอเคเอานี่แหละกัน ปั๊บ เอาไปเลยของครับไปเลย 70% ละเอาอะไรดีนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นปืนของ MP5 ป่ะไอที่เป็นปืนปีกนกก็นี่อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้โกงนะอันนี้ถือว่าโกงอันนี้ถือว่าโกง มันเป็นปืนเวกเตอร์แล้วมันมี damage 2ถือว่าดีจัดเลยผมจัดเลย ไป เฮ้ยทุกคนผมได้ถาวรเฮ้ยเอาดีกล่องเดียว เฮ้ยอ๋อไม่ใช่กล่องเดียวไม่ใช่กล่องเดียว3กล่อง3กล่อง3กล่องได้ถาวร เฮ้ย เกินไปเปล่า เฮ้ยไม่คิดไม่ฝันใส่ดีครับรออะไรจังหวะนี้ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย เอาดีนี่คืออะไรอยากรู้มากเลยไอ้พวกนี้คืออะไร สวัสดี ปึ๊บอ๋อมันให้เลือกได้มันให้เลือกได้ คือเราอันไหนเรายังอัพไม่เต็มใช่ไหม แล้วก็เอาไปแลกไปอันนั้นปึ๊บเปิดได้ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม โอเค อ่ะเหลือ9แล้วมันจริงในของรางวัลทั้งหมดมันก็จะมีชุด ไอ้นี่เหรอชุดนี้คือชุดแรสุดเหรอ2ชุดนี้เหรอ เอาดีกี่กรัมนี้คือชุดนี้ ชุดนี้กับชุดนี้คือชุดแรเหรอ นั่นคือท่านี่คือท่าแรใช่ไหม เอาดีมันมีของดีแค่นี้ใช่ไหม อ๋อมันมีชุดนี้อ๋อมันมีหลายชุด มันมีหลายชุดมันมีหลายชุดอ๋อมีหลายชุด นะ คือของที่แรก็จะเป็นขวานใช่ไหมขวานแพทเก่าเนี่ยเฮ้ย ไม่ได้แล้วเอาเฮ้ยเดี๋ยวผมออกมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอ refresh ก่อน refresh หาซุดอ่ะนี่ไงผมได้ซุดแล้วได้ซุด ผมได้ซุดในราคา9เพชร ไปเลยฮะ โอ้โหเป็นไง โอ้โห ไม่มีไม่ได้แนวไม่มีไม่ได้แนวนะครับผมนะโหบอกเลยโหแบบ เป็นไงคนดู แบบ โอ้โห ไปครับ 50% 50% นี้เอาไปอยู่กับอะไรดี นี่ไหมมีกระดอนไหมมีกระดอนแล้วน่าจะอัพเต็มแล้วนะถ้าจำไม่ผิดเอาขวานไหมคุ้มไหมขวานแพงนะ ผมว่าเรา เอาเป็นอย่างอื่นไหมเอาพวก ต้องต่อยพวกนี้อ่ะ แล้วก็ เอาใหม่ ตุ่มใหม่ทีหนึ่งให้ของมันถูกลงแล้วก็เอาของพวกนี้เนี่ยเราเอา skin ปืนแล้วกัน skin ปืน ปึ๊บเราไม่เฮ้ย21วันเหลือปืนอะไรอ่ะพวก reload กับ damage เฮ้ยใช้ได้นะถือว่าใช้ได้80% อย่างเงี้ยเราค่อยแบบดึงขวานอย่างเงี้ยขวาน 80% อย่างเงี้ยมันค่อยแบบคุ้มค่าหน่อยเสียเพชรน้อยใช่ไหม ก็ไปอีก 75% มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรที่ยังไม่มีมีสองเอกคือเราต้องเก็บให้หมดนะของที่มันแรๆในตู้เราต้องเก็บให้หมด มาไหม ไม่มาเว้ย 75% เอาไปลงกับอะไรดีอ่ะมันยังเหลือโอกาสตั้งหลายเปอร์เซ็นต์ 75% เอาไปลงกับอะไรดีคนดูพูดมาดิเอานี่ลงกันนี่กัน ปึ๊บ ไปเลย อะไรอ่ะนี่มันตันแล้วอันนี้คือปืนอะไรอ่ะ ปืนอะไรเนี่ยอ๋อ MP40 ตันแล้ว โทเค็นอะไรเนี่ยบูย่าบูย่ายังไม่ตันเป็นกันนี้แล้วกัน ปึ๊บ8ผมมัน 85% เนี่ยผมว่าเขาต้องควรรีนี่งานได้ท่าแล้วหุ้ยท่าแพงนะท่า699เลยนะนี่เหลือลดเหลือแค่104จัดดิท่าโอ้โห คือแบบ โอ้โหคือเราต้องเอาให้คุ้มไง9เพชรมาอีกแล้ว9เพชรมาอีกแล้วเอาเราก็ต้องรีหา เสื้อตัวนั้นแล้วดิ คือนี่คือจุดที่ต้องรีหาเสื้อตัวนี้ใช่ไหมที่เราไม่มี จริงๆมันแลกได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดในตู้บัดดี้อะ เอาดีมันจะไม่ออกจริงเหรอ เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่รีไป10นี่รีไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยคนดู เฮ้ย มันไม่มาจริงเหรอชุดเนี้ย มันไม่มาจริงเหรอ เอาดี มันจะไม่มาเลยเหรอมันจะสุ่มไม่ได้เลยเหรอ ชุดเขียวมันเอามาแจกฟรีแล้วครับครั้งหนึ่งอ้าวไอ้ขอนมันไม่บอกว่ามาบอกพี่ โอ้โหพี่ก็รีไปหลายรอบไปดูดิที่รีไปหลายรอบมากเลยไอ้ขอนดู คนดูดูคนดูดูโอ้โหรีหลายครั้งมากมันไม่ออกให้จริงๆนะดูดิ เนี่ย เฮ้ย นี่รีเกินรีกี่ร้อยเนี่ยนี่รีไปกี่ร้อยเนี่ยเอาดีไม่ออกจริงเหรอเนี่ย นี่รีหลายร้อยนะ ไม่ได้แล้วเหรอใช่เหรอ นี่เหรอเนี่ยมันไม่มาเลยเนี่ยเห็นมารีตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย ของมันก็ยังไม่มีแล้วเนี่ย ถ้ามีชุบอีกแล้วมันไม่ให้ใช่เหรอ เอาดี จริงป่ะเนี่ย งั้นเราต้องเลือกอะไรอ่ะเลือกกระเป๋าเนี่ยนะ โห โหจบแล้ว9เพชรกับกระเป๋า จริงป่ะเนี่ย โหคือแบบเสียแพงจัด เราลองแบบเราลองซื้อแบบไปให้หมดดิเผื่อมันจะมีออกมาเราแบบซื้อออกให้หมด เอาของที่แบบไม่ใช้ออกให้หมด ลองเอาออกให้หมดออกให้หมด ลองดึงออกให้หมดดึงของออกให้หมด ลองดูดิ เดี๋ยวผมจะลองแบบซื้อของแล้วดึงออกให้หมด ลองดีดิ เฮ้ย skin ปืนอะไรเนี่ย เอาดีตัวนี้ดีป่ะเนี่ย Desert ตัวเนี้ยแม่นยำ2เลยนะยิงหัวนี้ หัวคมกริบเลยป่ะตัวเนี้ยลองดิ โอ้โหเกลืออ๋อ มีแล้ว <laughs> มีแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ มีแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนั้นโอ้จบแล้วมีแล้ว มาอีกแล้ว9เพชรอีกแล้ว เฮ้ยมันไม่ออกให้จริงหรอ นี่ไงมาแล้วนี่ไงแต่บอกไม่มีมันมาแล้วนี่ไงนี่ไง อ๋อลัคกี้หลอกพี่แล้วน้อง นี่ไงพี่ได้แล้วโอ้โห แจไปเลยหนึ่งที ลัคกี้อัมพี่ลัคกี้อัมพี่น้อง คือแบบเสียไป 2,000 กว่าเพชรเลยเนี่ย 2,000 กว่าเพชรนะเสียประมาณ 2,000 กว่าเพชร ไปกดเล่นไงจริงๆพอแล้วควรจะพอได้แล้วเนาะควรจะพอได้แล้ว จริงๆอ่ะซื้อไอ้พวกนี้คุ้มนะ พวกนี้คุ้มจริงเพราะมันลดไง มันลดค่อนข้างคุ้มเลยกิจกรรมนี้ค่อนข้างดี เราควรที่จะซื้อพวกนี้ สะสม ใช่เพราะมันค่อนข้างที่จะถูก เนี่ยอันไหนที่ซื้อได้ซื้อเลย ได้เพราะมันกล่องละตั้ง50ใช่ไหมจำไม่ผิด กล่องละตั้ง50หมดแล้วยัง น่าจะหมดแล้วล่ะ ใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดแล้วเราซื้อกล่องพวกนี้หมดแล้วมันก็จะไม่มีให้ซื้อซ้ำแล้วนะอย่าไปเผลอ refresh แบบผมเล่นนะเจ๊งนะเจ๊งเจ๊งเลยเจ๊งจริง เอาดิเปิดต่อ โอเคพอแล้วนะพอโอเคกิจกรรมนี้ก็เอาแค่นี้พอไม่งั้นนะก็จะแห้งนะเมื่อกี้ 90,000 เพชรนะหมดไป 2,000 นะกับกิจกรรมนี้ก็ถือว่า กดได้อีกนะเนี่ยกดได้อีกแต่ไม่ซื้อกดอย่างเดียวแต่ไม่ซื้อนะผมว่าเปลืองเพชรนะเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่าโอเคพอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีฮะ